ช่วงตีฆ้องบอกข่าว
ตีของบอกข่าวแรกค่ะมีเรื่องอะไรมาฝากกันคะน้องตวน
ค่ะก็มีเรื่องของการลงพื้นที่นะคะของรองนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะที่ได้มีการลงพื้นที่เมื่อวานนะคะในพื้นที่ของจังหวัดตรังและสตูลนะคะซึ่งทางของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.นะคะนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะประธานกพต.นะคะก็เห็นชอบค่ะในโครงการ10 โครงการนะคะที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นำเสนอค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยหลักการนะคะของโครงการก่อสร้างศูนย์บริหารจัดการศาสนาอิสลามจังหวัดสตูลค่ะโครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลนะคะ หลักการกรอบแนวทางของการยกระดับและพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลนะคะให้เป็น World Class Student Border นะคะ Thailand The Riviera of Southeast Asia นะคะโครงการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อด้านศุลกากรนะคะของสะเดาแห่งใหม่นะคะกับ ด่านบูติกนะคะ ของประเทศมาเลเซียแล้วก็เพื่อรองรับการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อด่านศุลกากรค่ะซึ่งได้มีการเห็นชอบนะคะหลักการในวันศาสตร์เดือน 10นะคะให้เป็นวันหยุดราชการประจำปีเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนใต้นะคะแล้วก็เห็นชอบร่างระเบียบคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ค่ะว่าด้วยการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบร่างแผนในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเด็กเยาวชนสตรีและกลุ่มเปราะบางเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะกรอบแนวทางของการพัฒนายกระดับการจัด กรอบแนวทางนะคะของการพัฒนายกระดับการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามข้อเสนอประเด็นด้านการพัฒนาการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโดยเครือข่ายนะคะโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะคะในที่ประชุมค่ะกพต.เมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังได้เห็นชอบหลักการค่ะในเรื่องของการขอรับเงินสวัสดิการสำหรับการปฏิบัติงานประจำสำนักงานในพื้นที่พิเศษให้กับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะรวมถึงยังเห็นชอบในหลักการค่ะโครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่แบบครบวงจรเพื่อยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมศาสตร์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้ระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะขณะที่ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะในฐานะของประธานกพต.นะคะท่านก็เน้นย้ำในที่ประชุมค่ะว่า หลายวาระที่กพต.ให้ความเห็นชอบก็จะเป็นพลังสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในหลายๆมิตินะคะก็ขอให้ทุกหน่วยขับเคลื่อนงานพัฒนาในบทบาทแล้วก็ภารกิจที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มความสามารถยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะคะนำไปสู่การเกิดสันติสุขในใจของประชาชนสร้างอาชีพเพื่อให้ประชาชนหลุดพ้นจากความยากจนแล้วก็ดำรงตนได้อย่างมีคุณภาพขณะที่ทางด้านของเลขาธิการสอบต.ค่ะพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรท่านได้เปิดเผยถึงการยกระดับการท่องเที่ยวสตูลให้เป็น World Class ของจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ของประเทศไทยค่ะว่า ต้องดำเนินการตามความต้องการของประชาชนโดยจังหวัดอบจ.และก็ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลก็ได้เสนอให้มีการพัฒนาการท่องเที่ยวให้เป็นในลักษณะของ World Class นะคะเน้นนักท่องเที่ยวระดับ High Class ลดความแออัดของเกาะหลีเป๊ะมีเป้าหมายที่จะพัฒนามุ่งสู่การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเน้นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแล้วก็ยังเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะซึ่งในส่วนของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลเองคนในพื้นที่ก็ให้ความสนใจนะคะทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดสตูลจะต้องมาผลักดันให้มหาวิทยาลัยสตูลไปพร้อมกับการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะก็เป็น เรื่องของการลงพื้นที่นะคะของลุงป้อมนะคะที่ได้มีการลงพื้นที่ในพื้นที่ของจังหวัดสตูลแล้วก็จังหวัดตรังเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ได้ไฟเขียวนะคะกับหลักการ10 โครงการนะคะเพื่อยกระดับจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะ